I hope everyone here is doing well and highly excited for Sport Day. Sports is a crucial aspect of leading a healthy lifestyle.
เก่งมากลูกเก่งมาก ลูกสาวแม่นี่เก่งที่สุดเลยค่ะ
ตอนแรกอ่ะ ฉันก็กังวลอยู่ว่าใครจะมาอ่านสุนทรพจน์แทนหลานสาวฉันที่ป่วยจนมาไม่ได้น่ะ
ฟอร่านี่ทำได้ดีเลยนะครับ
คงไม่ต้องเปิดรับสมัครแล้วมั้งคะ เด็กคนนี้เหมาะสมที่จะมาเป็นตัวแทนในวันกีฬาสีแล้วค่ะ
It is my pleasure to announce the opening of this year's Sport Day. Please rise for the national anthem.
สโหน
เก่งมากลูกเก่งมาก ลูกสาวแม่นี่เก่งที่สุด ลูกสาวฉันเองค่ะ ลูกสาวฉันเก่งที่สุดเลยนะคะ ลูกสาวฉันเองค่ะ ลูกสาวฉันเก่งไหมคะ ลูกสาวฉันเองค่ะ เก่งไหมคะ เก่งที่สุดเลยนะคะ
สโหนทำไมมาอยู่ที่นี่อะลูก
แม่
แล้วรู้ตัวไหมเนี่ยว่ากำลังทำอะไรอยู่
หนูกำลังหาเงินช่วยแม่อยู่ค่ะ คุณติ่งบอกว่าถ้าหนูยอมเป็นเงาเสียงให้ฟอร่า คุณติ่งจะให้เงินหนูสองหมื่นบาทค่ะ
สโหนหนูไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยลูก
สโหนอยากแบ่งเบาภาระช่วยแม่ค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะลูก สวยค่ะลูก เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า สวยมาก ทำไมหน้างอจังเลยคะลูกสาว ยังไงอ่ะ หนูก็ได้เป็นตัวแทนกล่าวสุนทรพจน์ในวันงานแน่ๆ
หนูเหนื่อยแล้วอ่ะแม่ ให้พูดอะไรก็ไม่รู้ ยาวยาว
แต่วันนี้ลูกทำดีมากเลยนะคะลูก acting ผ่าน
ถ้างั้นน่ะก็ถึงเวลาไปเอาเงินแล้วล่ะลูก มากับแม่
หนูว่ายายสโหนเนี่ยมันจงใจแกล้งหนู มันพูดยาวให้หนูเหนื่อย
เดี๋ยวแม่ไปจัดการมันเอง
ฉันพาลูกมารับเงินค่ะ
นี่ มันใช่เวลาที่จะมาทวงเงินไหมกลับไปคุยกันที่บ้าน
ถ้าพวกเราไม่ได้ตังค์พวกเราไม่กลับค่ะ
อ่ะเอาไปแล้วก็ใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไหนคุณติ่งบอกว่าคุณติ่งจะให้เงินหนูสองหมื่นบาทนี่คะ
นี่สนอเธอเป็นแค่ลูกแม่บ้าน มีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องเงินขนาดนี้ฮะ
แต่คุณติ่งรับปากสโหนไว้แล้ว ช่วยทำตามคำพูดด้วยค่ะ
ก็ลูกแก ทำงานไม่ได้เรื่อง ตั้งใจพูดยาวๆเพื่อที่จะแกล้งลูกฉันใช่ไหม ดูสิเนี่ยลูกฉันพูดจนเหนื่อยหมดแล้ว
คนที่เหนื่อยต้องเป็นสโหนหรือเปล่าคะฟอร่าไม่ได้ออกเสียงเลยด้วยซ้ำ
ตามฉันมา ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกสองคนทำแผนฉันพังหรอกนะ นี่ แกลืมไปหรือเปล่าว่าแกเป็นแค่แม่บ้าน กล้าเถียงเจ้านายอย่างฉันแบบเนี้ยอยากโดนไล่ออกหรือไง
อย่าไล่แม่หนูออกเลยนะคะ หนูเอาแค่สองร้อยบาทก็ได้ค่ะ
สโหน
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพอดีว่านางสโอ๊ยโอ๊ยน้องสโหนลูกสาวแม่บ้านนะคะเขาอยากเก่งเหมือนน้องฟอร่าเขาก็เลยมาขอให้ช่วยนะคะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรนะสโหนเดี๋ยวฟอร่าช่วยติวภาษาอังกฤษให้เอง
ฟอร่านี่ ทั้งเก่งทั้งใจดีเลยนะครับ Your speech is great. You just need an introduction.
ตายแล้วดิฉันลืมไปเลยค่ะว่าน้องฟอร่ายังไม่หายไข้ดีค่ะ ใส่แมสก่อนนะคะลูก สองคนนี้หลบมาทางนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะติดไข้เอา นี่ ถ้าแกอยากได้เงินสองหมื่น แกต้องคุยกับคุณเสือแทนฟอร่าซะ
If you need any help, feel free to let me know.
The what you are hearing now is not for us. I'm Snow, the one who just gave the speech. Flora make me do voice dubbing for her.
ตัวแทนการกล่าวสุนทรพจน์ในวันกีฬาสีเนี่ย ผมขอตัดสิทธิ์ฟอร่านะครับ
อะไรกัน อยู่ๆจะมาตัดสิทธิ์ลูกสาวฉันได้ยังไง
ถ้าคุณติ่งฟังภาษาอังกฤษไม่ออก ฉันจะช่วยส่งเคราะห์แปลให้นะ ประโยคสนทนาเมื่อกี้ เด็กคนเนี้ยเขาบอกความจริงหมดแล้ว เรื่องที่เป็นเงาเสียงของฟอร่า ฉันผิดหวังมากเลยนะคะ ที่ตัวแทนของหลานฉัน ใช้วิธีสกปรกแบบเนี้ย หนูพูดภาษาอังกฤษเก่งจังเลยลูก เรียนมาจากที่ไหนเหรอ
ฉันไม่เข้าใจ เป็นแค่ลูกแม่บ้าน เรียนก็เรียนโรงเรียนวัด ชีวิตก็ไม่ได้คลุกคลีกับคนต่างชาติซะหน่อย ทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษได้ล่ะคะ
น้องสโหน่เขาเรียนกับแอป ไฟว์ วัน Talk ในช่วงปิดเทอมนะคะ
แอปอะไรอ่ะ
แอป ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปพลิเคชันเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติที่มีประสบการณ์สอนมากกว่า สิบสอง ปี มีคุณครูชาวต่างชาติให้เลือกมากกว่า สองหมื่น คน และได้รับการอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กอีกกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง
Look at this. Is this a red doll or no?
No.
No. Very good. Nice job.
ส่วนหลักสูตรก็ออกแบบให้เหมาะสมกับทุกช่วงวัย มีการตกแต่งภาพ มีเกมให้เล่น เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กในการเรียน และทำให้เรามีส่วนร่วมกับการเรียนมากยิ่งขึ้น
นี่ ลูกเธอเรียนกับแอปนี้จริงๆเหรอ
จริงสิคะ
แม่คะ หนูอยากเรียนตอนช่วงปิดเทอม หนูอยากพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็คุยกับชาวต่างชาติรู้เรื่องค่ะ
ได้ค่ะลูก เดี๋ยวแม่ซื้อคอร์สให้เลย เดี๋ยวแม่ก็จะไปฝึกกับลูกด้วย
ถ้าจบเรื่องแล้วดิฉันขอตัวนะคะ
คุณบิวครับ ทางโรงเรียนเราเนี่ยมีทุนเรียนต่างประเทศสำหรับเด็กเรียนดีและเก่งแบบสโหนนะครับ สโหนสนใจไหม
แม่คะ
สโหนตัดสินใจเลยลูก ยังไงมันก็เป็นอนาคตของลูกอยู่แล้ว ลูกเลือกเองเลย
หนูสนใจค่ะ
แล้วเรื่องสุนทรพจน์ล่ะคะ จะให้สโหนพูดแทนเลยไหม
ไม่ได้นะคะ สโหนไม่ได้เรียนที่โรงเรียนเดียวกันกับเรา
ฟอร่า ถ้าครูให้โอกาสเธออีกรอบเนี่ย รับปากได้ไหมว่าครั้งนี้เนี่ยจะทำมันด้วยความสามารถของตัวเอง
ถ้าฟอล่าเข้าไปเรียนกับไฟวันท็อกยังไงฟอล่าก็ทำได้อยู่แล้ว แต่ เดี๋ยวช่วงปิดเทอมเราช่วยติวให้
ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ เธอสมควรที่จะได้เงินก้อนนี้แล้วแหละ นี่จ้ะ
ฉันก็ขอโทษเธอเหมือนกัน เรามาเป็นเพื่อนกันนะ